เห็ดระโงกขาวยักษ์ครับท่านผู้ชม เห็ดระโงกขาวยักษ์ เห็ดระโงกขาวยักษ์ครับ เกิดมาผมเพิ่งจะเคยเห็นในท้องพ่อท้องแม่นะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก <laughs> ดอกใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม ดอกใหญ่มากเลยครับ โอ้ย เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคย กำลังจุปุจิปิโผล่ดินขึ้นมาครับ กำลังจุปุจิปิโผล่ดินขึ้นมา จุปุจิปิโผล่ดินขึ้นมาครับ อึ๊บ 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 โอ้ย ขาด หัก โอ้ จุปุจิปิ สวัสดีครับผม วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ขึ้นภูหาเห็ดนะครับ ขึ้นภูหาเห็ดกันนะครับผม ไปดูกันนะครับ จะมีเห็ดหรือเปล่าเอ่ย มีเห็ดไหมเอ่ย อุ้ย มีอยู่ท่านผู้ชม นี่ไง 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 โอ้โห มีอยู่ มีอยู่ เห็ดเหลือง เห็ดแดงนะครับผม มีอยู่ครับ นี่เห็ดขี้ไก่เดือนนะครับ ออกเยอะมากเลย นี่เห็ดอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเห็ดถ้วยนะครับผม น่าจะเป็นเห็ดถ้วยนะครับ เห็ดอะไรอ่ะ อุ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าวท่านผู้ชม โอ้ เห็ดผึ้งข้าวเด้อ สามดอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ สามดอกอยู่ด้วยกันเด้อ โอ้ เห็ดผึ้งข้าว อุ้ย ดอกโตๆ ดอกโตๆ โตๆ โอ้ เห็ดผึ้งข้าวจ้า สามดอกเด้อ เห็ดผึ้งข้าว โตๆ โตๆ ตึงๆ โตๆ โตๆ ตึงๆ โตๆ โตๆ ตึงๆ ท่านผู้ชม เห็นเห็ดขาวๆ ท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไปดูกันก่อนนะ ไปดูกันก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ เห็ดอะไรนี่ อ๋อ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ว้าย เห็ดระโงกขาวยักษ์ท่านผู้ชม โอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เห็ดระโงกขาวยักษ์ เก็บดอกระโงกยักษ์นะครับผม ดูไข่เขาใหญ่มากนะ ไข่เขาใหญ่มากเลยนะครับ อ้าย ถ้าได้แค่นี้แค่สองดอกก็เต็มหม้อแล้ว อุ้ย ไข่หลุด <laughs> ไข่หลุด อุ้ย มีดมาก็ไม่เอาเนาะ อึ๊บ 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 ป้า นี่ครับผม นี่ครับผม ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใช่ระโงกไหมนี่ โอ้ ใช่ระโงกอยู่จ้า ใช่ระโงกอยู่จ้า สวย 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 โอ้ ระโงก ระโงก ระโงกจ้า ระโงก ระโงกจ้า ระโงก ระโงกจ้า ระโงก ระโงกสวยๆ ท่านผู้ชม ระโงก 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 ท่านผู้ชม ระโงก ระโงกจ้า ระโงก ระโงกจ้า ท่านผู้ชม ระโงกจ้า ระโงกจ้า ระโงก ระโงก ระโงกออกแล้ว ระโงก ระโงก ระโงกจ้า ระโงก อุ้ย ระโงก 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 ระโงกจ้า ระโงก ระโงกจ้า อ้าย มาเห็ดระโงกแล้วคุณป้า
จ้า
ว้าย มาแล้ว
จ้า
โอ้ย คุณพี่ก็แล้วกัน คุณป้ามันแก่ไป คุณพี่ก็แล้วกันเนาะ จ้า เอ้ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า บานบาน โอ้ย มาแล้วจ้า บานบาน โอ้ย ขอบคุณคุณป้าเด้อ เพิ่นตาดี เพิ่นบอก
จ้า
คุณ อุ้ย อันนี้เห็ดแดงท่านผู้ชม เห็ดแดงเด้อ นี่ นี่ เห็ดแดง นี่ นี่ พี่น้อง นี่เห็ดแดงนี่ โอ้ย นี่ก็เห็ดแดงเด้อ โอ้ย เห็ดแดง เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงจ้า อุ้ย เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวจ้า เห็ดผึ้งข้าวอีกแล้ว เห็ดผึ้งข้าวออกแล้วเด้อ อุ้ย เห็ดแดงนี่ไง เห็ดแดงมาคู่หนึ่ง โอ้ เห็ดแดง เห็ดแดงอยู่คู่กันเด้อจ้า เห็ดแดงมาอยู่คู่กันเด้อ เห็ดแดงมาอยู่คู่กันเด้อจ้า เห็ดแดงมาอยู่คู่แดง เห็ดแดง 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 อันนี้เห็ดอะไรเนาะนี่ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้บ้านพาวเวอร์อยู่พี่น้อง เห็ดผึ้งเด้อจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเด้อจ้า เห็ดผึ้ง อุ้ย นี่เห็ดแดง เห็ดแดง อ๋อจ้า โอ้ย แก่แล้ว แก่แล้ว เห็ดแดงแก่แล้ว โอ้ เห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินจ้า เห็ด อุ๊ย อะไรขาวๆ ไม่รู้ท่านผู้ชม อะไรขาวๆ เอ่ย อะไรขาวๆ เอ่ย โอ้ thank you, thank you. โอ้ thank you, thank you, thank you. ระโงกขาวท่านผู้ชม ระโงกขาว มีคนอยู่ใกล้ๆ ผมกลัวเขามาเอาก่อน ระโงกขาวกลัวเขามาเอาก่อนนะครับ ต้องกระซิบกระซิบเบาๆ นะครับ มันมีคนมาใกล้ๆ มาแล้ว โอ้ เห็ดแดงจ้า เห็ดแดงเด้อ เห็ดแดง โอ้ เห็ดแดง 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 เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง โอ้ย เห็ดนาแล เห็ดนาแลจ้า เห็ดนาแล เห็ดขาวดิน ดอกอ่อนดอกบาน ดอกตูมดอกบาน เห็ดขาวดินเด้อจ้า เห็ดตูม ดอกตูมดอกบาน โอ้ ออกคู่กันนะครับ นี่สวยมากเลยนะ ออกคู่กันครับ สวยมากเลย สวยจริงๆ โอ้ โอ้ย โดนกิ้งกือกินแล้วส่วนหนึ่งนะ ตอนนี้ส่วนนี้ยังรอดอยู่ อึ๊บ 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 โอ้ เห็ดอะไรนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดผึ้ง เฮ้ย เห็ดแดงครับ เห็ดแดง เห็ดแดงครับ เห็ดแดง เห็ดแดงครับ เห็ดแดง โอ้ ท่านผู้ชมดูอะไรนี่ ท่านผู้ชมดูอะไร ระโงกเด้อจ้า ระโงก ระโงกขาวจ้า ระโงกขาว ตะไคร้แก่แล้ว ไม่ได้มาเมื่อวานแค่วันเดียวแก่แล้ว อึ๊บ ตรงนี้จะมีเห็ดไหมเนาะนี่ โอ้ ดอกใหญ่มาก โอ้ ดอกใหญ่จริงๆ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย โอ้ เห็ดนาแล เฒ่าแล้วบานแล้ว โอ้ เห็นเห็ดขาวๆ ท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไปดูกันก่อนนะ ไปดูกันก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ เห็ดอะไรนี่ อ๋อ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ว้าย เห็ดระโงกขาวยักษ์ท่านผู้ชม โอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็น เห็ดระโงกขาวยักษ์ โอ้ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง ตุ่มๆ ตุ่มๆ เอ๊ะ วันนี้ตรงนี้จะมีเห็ดอะไรไหมเนาะ เอ๊ะ นั้นลงไปเอาเห็ดแดง วันนี้จะมีเห็ดอะไรเปล่า โอ้ เห็ดตะไคร้อยู่ข้างในครับท่านผู้ชม มีเห็ดตะไคร้อยู่ข้างใน แล้วก็มีเห็ดแดงนะครับ โอ้ เห็ดตะไคร้เอายังไงอะ ลึกจังเลยอะ โอ้ย ลึกมากเลย เอายังไงอะ ได้แผลครับ ขึ้นภูนี้ได้แผลครับ ต้องหาน้ำล้างละ ได้ไม้แล้วครับ ได้ไม้ไปเขี่ยเอาเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราลงไปเขี่ยเอาเห็ดกันนะ โอ้ย เดี๋ยวเราลงไปเขี่ยเอาเห็ดกัน เห็ดแค่ดอกเดียวทำไมต้องไปเขี่ยด้วยวะ ได้แผลเลย ดูครับ เห็ด เห็ดอะไรเอ่ย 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 โอ้ เห็ด หวังว่าคงจะเป็นเห็ดที่กินได้นะ อ๋อ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็นอะไรแดงๆ แวบๆ โอ้ เห็ดแดงจ้า สามดอกอยู่คู่กัน โอ้ สามดอกอยู่คู่กันเลย สาม หนึ่ง สอง สาม สามดอกจ้าอยู่คู่กัน สามดอกอยู่คู่กันจ้า สวยๆ เห็ดขาวดินจ้า เห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินจ้า เห็ดขาวดินกำลังออก อุ้ย อุ้ย เห็ดขาวดินกำลังออก เห็ดขาวดินเด้อ จ้า ขาวดินจ้า ขาวดิน ขาวดินจ้า ขาวดิน มีเห็ดขอนไหมนะ อุ้ย นี่ไงเห็ดขอน เห็ดบดจ้า เห็ดบด ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตั้งเค้ามาแล้วนะครับ มืดแล้ว ท้องฟ้ามืดแล้ว ผมจะต้องกลับแล้วครับผม ก็เกือบ จะถึงที่จอดรถแล้วนะครับ ก็คงจะกลับแล้วนะครับผม เพราะว่ากรมอุตุเตือนว่าฝนตกหนักนะครับผม อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ เราต้องเชื่ออุตุนะครับ เราก็ต้องรีบกลับนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ซัพพอร์ตสนับสนุนนะครับ ขอบคุณที่เป็นแรงใจ อย่าลืมซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม